แท้ว่าซั่น
สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน วันนี้กับวันที่สิบสามนะครับผมเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งยุค เมื่ออยู่กลางทงไฮทงหน้าเนาะครับเนาะ พาพี่พาน้องมันนั่นแหละครับที่เป็น เอฟ ซี ของฮั้วเฉ่าเย่าทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ มาเบิ่งนำกันนะครับเนาะเนาะเนาะครับเนาะ เป็นงัวแม่ลูก ลูกแม่แดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มครับตัวลูกเพิ่น นี่ครับเจ้าของเพิ่นก็อยู่น้ำพอดีเนาะครับเนาะ แม่ลูกคมเนี่ยแหละครับเพิ่นจะเปิดราคาให้แฟนเพจแฟนคลับของฮั้วเฉ่าเย่าพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะเนี่ยครับตัวแม่เพิ่น แม่เพิ่นก็แดงๆเข้มๆนะครับเด้อตัวลูกเพิ่น ตัวลูกเพิ่นนี่พ่อพันธุ์เพิ่นตัวใดก็ครับเนี่ย
เค เอฟ หกแปดครับ
เค เอฟ หกแปดเนาะครับเนาะ
ใบหายครับใบหาย
ไว้หายช่วงน้ำท่วมนี่บ่ครับจังได
แม่นครับ หาไม่เห็นครับ
อ๋อครับ หาบ่เห็นเนาะครับเนาะ ลูกเพิ่น เค เอฟ หกแปดครับผมแดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มนะครับเด้อ โอ้นะครับ แข้งขาคอเข้าเบิดเท่านั้นครับ ถึงใหญ่เนาะครับเนาะคอเข้าดำ คลิปใบหูดำเบิ้งบันไทยเพิ่น ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะบ่บกพร่องหม่องได้ครับผมในด้านเรื่องบดบดเนาะครับเนาะ นี่แหละครับงัวบดเต็มๆบ่บกพร่องหม่องได้ก็สิเป็นแนวนี้เนาะครับเนาะ ตัวนี้น้อยบ่แม่นะครับเด้อลูกอีกแม่หนึ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับมาคำหน่อยคำบ่ทันใหญ่ครับท่านนี้ ลูกตัวใดครับบักคำหน่อย
ลูกอีกแม่นึงครับนี่ซี่ไว้ครับ
อ๋อ อ๋อลูกลูกอีกแม่หนึ่งนะครับเนาะคุณนะครับแม่คุณนะครับ เดี๋ยวจังเบิ้งแม่คุณนะครับเนาะ มาเบิ้งแม่ลูกคมนี่ก่อนครับแม่ลูกคมนี่เปิดไว้หลายปานใดก่อนครับเนี่ย
เก้าสิบห้ารวมส่งครับร้อยโลนี่ครับส่งฟรีเลยครับ
เก้าสิบห้าเนาะครับเนาะแม่ลูกลูกแม่แม่เพิ่นเป็นไงครับสถานะ
รอผสมครับ
รอผสมนะครับ แม่เพิ่นรอผสมนะครับเนาะ
เป็นสัตว์ละหนึ่งรอบครับ
เป็นสัตว์หนึ่งรอบรอบที่สองในการเลยครับนี่ติดเลี้ยวเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ตามสไตล์ฮั้วเฉ่าเย่าแหละครับแบบนี้ สุดเดียวครับฮั้วเฉ่าเย่าเนาะครับเนาะถ้าอยากให้ติดเลี้ยวก็รอ รอบแรกรอบที่สองนะครับได้การเลยครับผม พลาดยากเนาะครับเนาะขันรอบที่สอง ไปเบิ้งใกล้ๆน้ำกันเลยครับ คุณนะครับหางเพิ่น หางเล็กหางลามดีนะครับเนาะ วันไทยเบิดเท่านั้นนะครับหางใหญ่ ในด้านความสูงนี่ร้อยห้าสิบ
หกสิบกว่า
ร้อยหกสิบเนาะครับเนาะสูงครับครับผมว่าแม่นี่ ร้อยหกสิบบวก พระสันเจ้าของเพิ่นว่าครับผมได้ว่าก็อยู่ในเกณฑ์นั้นนะครับเนาะ งัวแม่นี่ ในด้านเรื่องแดงๆนี่บ่บกพร่องหม่องได้นะครับเนาะงัวแดงๆเข้มๆครับผม ทั้งแม่ทั้งลูกบ่บกพร่องหม่องได้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวจังสิขอเบอร์โทรน้ำเพิ่นให้นะครับเด้อ กับราคาที่ให้เพิ่นย้ำราคาให้อีกเทื่อนึงนะครับเนาะ แม่ลูกคมนี่ คลิปนี้ก็จะเปิดไปจัก สองคมจะไปเบิ้งแม่สาวอีกแม่หนึ่งนะครับเนาะ นั่นครับแฟนเพจแฟนคลับคือเบิ้งยางจูใจเนาะครับเนาะ ในด้านขาทกขาถอนแม่ลูกคมนี่
รับประกันครับ
ครับรับประกันให้เนาะครับเนาะ ตามสไตล์ฮั้วเฉาเย่าคือเก่าแล้วครับ รับประกันให้ขาทกขาถอน ลูกข้างจมเนาะครับเนาะ สุดจม รับประกันให้เนาะครับเนาะ นะครับย้ำราคาอีกทีหนึ่งนะครับ
เก้าสิบห้ารวมส่งครับ
เก้าสิบห้ารวมส่งนะครับเนาะครับ
ส่งฟรีร้อยโลเลยครับ
ครับผมฝากเบอร์โทรไปน้ำนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ครับผม
สามเจ็ดศูนย์ศูนย์เก้าห้าสองครับ
ครับผมพิกัดอำเภอกุดชุมนะครับจังหวัดยโสธรครับผม
แม่นครับ
คือมักอยากได้ก็โทรหาเพิ่นนะครับเด้อ นั่นครับเชื่องครับผม ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับแต่ว่าตัวลูกเพิ่นนี่เบิดเท่านั้นครับทั้ง เข้มสี จอมเพิ่นก็อยู่หมองนางทับเด้อครับเด้อ อยู่บรรทัยก็ไกลผีก็นางทับได้เด้อครับเด้อแต่ว่าตัวนี้อยู่ใกล้ๆติดตะหนองนะครับทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ เห็นว่าอยู่นางทับหมองอยู่หมองนี่ก็ทับได้เด้อครับเด้อ ยับมาจักหน่อยนะครับ แต่ว่าแม่ลูกคมนี่ นั่นนะครับอยู่หมองดีอยู่ครับผมใกล้ๆตะหนอกเพิ่นเนาะครับเนาะ เอาเบิ่งไกลๆจักหน่อยบัดครับเบิ่งไกลก็เบิ่งล่ะ นั่นแหละครับเบิ่งไกลๆจักหน่อยอยู่นี่ประมาณสองวาเนาะครับเนาะ หัวเฉย ห่างออกมาครับผม เก้าสิบห้าพร้อมส่งฟรีร้อยโลนะครับเนาะ ส่งฟรีร้อยโลครับ ไปเบิ้งอีกคมหนึ่งครับผม นะครับเบิ้งครับจ๋าๆเลยครับผม แม่ลูกคมนี่เนาะครับเนาะใกล้ๆเข้ามาอีกจังหน่อย นี่ระยะห่างหนึ่งหนึ่งเมตรหนึ่งวาครับผม สองเมตรเนาะครับเนาะ เมตรห้าสิบเนี่ยครับผมระยะไกล นั่นนะครับเบิ้งให้จูใจเลยครับผม เค เอฟ หกแปดครับผมตัวลูกเพิ่น แม่เพิ่นกับกึ่งกึ่งลูกกระทบนะครับ บันไทยเบิดเท่านั้นครับทางใหญ่ เต็มเต็มหนาๆขึ้นมานี่วานสร้างแล้วครับแนวนี่ บันไทยเพิ่นเหลือกินเหลือใส่ครับผม หางเพิ่นตกดินเลยนะครับเด้อ ตกดิน แหะขี้ดินแค่ๆคุณแล้วครับนี่ นั่นแหละครับ เอาละครับแฟนเพจแฟนครับ ก็คือสีเบิ้งยางจูใจเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ พอจะยอดเยี่ยมราคาให้เทื่อนึงครับผมเก้าสิบห้าเนาะครับเนาะ ส่งฟรีร้อยเมตรครับผม โอ้ยร้อยเมตรร้อยโลครับผม <laughs> เจ้าก็สิส่งไกลเด้ก็สิส่งไกลเด้มาเจ้าเจ้า <laughs> ก็ให้หลายๆครับผม ร้อยโลนะครับเนาะ หนึ่งร้อยกก
กม
กม <laughs> หาตันไหมไหม ขอให้หลายๆครับผม
โอเคเดี๋ยวอีก
ครับผม
อีกคลิปนึง
ส่งฟรีร้อยกิโลเมตรร้อยกิโลนะครับเนาะมันกิโลเมตรโอ้ยเอาอีกแล้วหัวเฉย
กิโลเมตรอะถูกต้องแล้ว
ฮะ ร้อยกิโล
กม โอเค
จังว่าเบิ่งอีกแม่ลูกคมหนึ่งเนาะครับเนาะคลิปนี้ก็สิแบ่งปันไปเป็นคลิปคนละคลิปเนาะครับเนาะเดี๋ยวแฟนเพจแฟนคลับสิงงเนาะครับเนาะแม่ใด คมใดอีกเนาะบ้านเพิ่นสิว่าหัวเฉยคือมั่วแท้บ้านเพิ่นสิว่า เอาเบิ่งไปคลิปๆไปเนาะครับเนาะ นั่นนะครับ แฟนเพจแฟนคลับเรียกร้องมางัวใหญ่ใหญ่ ใส่ใหญ่ใส่บิ๊กๆเนาะครับเนาะได้การนี่ครับ เปิดไว้ก็ ราคาก็ คู่ชี้นะครับเด้อแต่ว่าถ้าก้อนแต่ก้อนนี่งัวแลนๆเนาะครับเนาะ งัวแลนแนวใดบัดหัวเฉียวย่อเพิ่นสิว่าแต่ก้อนนี่ก็สิ แสนกว่าบาทครับผม
ซื้อมา
แสนแสนอยู่ประมาณแสนสามแสนถึงแสนหาเนาะครับคันแต่ก้อนนี่ หัวเฉียวย่อว่าก็ราคาก็
ร้อยกว่าบาท
พอคู่ชี้สูสีแล้วครับผม ขึ้นมาอยากได้ก็จังโทรหาเพิ่นเด้อครับเด้อ บ่มั่นใจอยากได้คืออยากได้คือว่า อยากมาเบิ่งด้วยตัวเองก็โทรหาเพิ่นก็ได้นะครับเด้อพิกัดบ้านอยู่ หรือบ่มั่นใจโทรหาหัวเจ้าเจ้าอีกเทื่อนึงก็ได้ครับผม คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ